รักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อ
ใช่เห็นดีบูนเนี้ยดีกินแล้วหายก็บอกลองซะหน่อยก็เลยสั่งมาคือเดินเดินมันก็เบาขึ้นเดินเบามันไม่ไม่ขัดนะ
ครับ ไม่ขัดแล้วลุกนั่งก็สบาย
ใช่
พอวันที่สองอ่ะ
ครับ
มันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้วเออเราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้วเบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินสบายแล้วต้องลังเลใจทานเลย
รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ วันนี้ อ่า
ดีบูนนี่ดีที่สุด
สองสามนี่ลูกก็สบายลูกสบายเดินสบายจนลืมอะค่ะลืมว่าตัวเองเคยปวดขา
เบาขึ้นค่ะมันไม่ขัด
มันเบาขึ้นมันดีขึ้นอันนี้แค่แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
อาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
นะครับผมก็อยู่กับพี่สุภาพรนะครับพี่สุภาพรอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
หกสิบห้าค่ะ
ทำไมนะครับถึงได้ตัดใจทานดีบูลมีอาการยังไงครับ
ก็ปวดเข่าปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
อ่าแต่มันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่า
เกิดจากอะไรครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้ม
อ๋อหกล้มก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วเป็นยังไงครับช่วงระหว่างตอนหกล้ม
หกล้มมันก็เดินไม่ได้เลยนะก็ไม่ไม่ไม่แบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตกแต่เราเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
มันเกี่ยวกับเส้น เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวัน
ห้าวันเดินไม่ได้เลย
อ่านอนอยู่ท่าไหนท่านั้นแหละ
ปวดถึงขั้นไหนครับเวลาเราเดิน
โอ้ยปวดคลานเลยค่ะ
ปวดคลานบางครั้งก็คลานเลยเหรอฮะ
จ้ะ
เอาแล้วงี้เราไปนู่นไปนี่ไปห้างไปวัดไปวา
ไม่ไป
ไม่ไปเลย
ไม่ไป
เพราะเรารู้ว่าไปนี่ไม่รอดแน่
โอ้ไม่ยืนไม่ได้อ่ะ
ยืนไม่ได้เลย
ใช่มันเจ็บมาก
เจ็บมากเลยอยู่กับอาการปวดต่างๆเหล่านี้นานไหมครับ
สองปีก็หากินมาหลายยี่ห้อแล้ว
ครับ
ทุกอย่าง
รักษาหลายวิธีกินมาหลายยี่ห้อ
ใช่เปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี้ยดีกินแล้วหาย
ครับ
ก็บอกลองซะหน่อยก็เลยสั่งมา
ครับ สองกล่อง
สองกล่องคือเดินเดินมันก็เบาขึ้น
เดินเบาขึ้น
อ่าเดินเบามันไม่ไม่ขัดนะ
ไม่ขัดแล้วลุกนั่งก็สบาย
ใช่เพราะเมื่อก่อนนี้มันเราจะยกหัวเข่ามันก็ไม่ได้อะต้อง
แค่ยกหัวเข่าก็ไม่ได้
อืมใช่
มันยังไม่เดินเลยแค่ยกขึ้นเฉยๆนี่แหละ
ใช่ยกขึ้นโอ้แบบมันทรมานอ่ะมันเหมือนกับมันไปสีกันหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันปวด
ครับ ครับตอนนี้ก็เดินได้สบายเมื่อกี้ก็เดินไปรับผมที่ที่ที่หน้าปากซอยเลย
อ่าใช่ อ่ายืนได้นาน
ตอนนี้ทานไปแล้วสองกล่องอาการดีขึ้นขนาดนี้แล้ว
ค่ะผู้ที่เป็นอาการอย่างดิฉัน
เรื่องข้อเรื่องกระดูกนะครับ
ค่ะ
เรื่องอาการอักเสบของเส้นเอ็นต่างๆนะครับแล้วก็ดีบูนผงตัวนี้ช่วยได้ท่านใดที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่นะครับลองตัดสินใจทานดูเลยนะครับ
ค่ะ ก็ ค่ะ
อย่างน้อยเซตสองกล่องสามกล่องนะครับ
ดีมาก ดีมากค่ะ
อ่าพี่สุภาพรยืนยันว่าดีมากนะ
ดี
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะตอนนี้เป็นแม่บ้านแต่ก่อนเคยขายกับข้าวเดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้านแล้วอายุมากแล้ว
ครับแต่ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับมาก่อน
ใช่ออกไม่ได้เพราะว่าปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดแล้วก็จะทำยังไงก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดี
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ใช้ walker ใช่อืม
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
มัน ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ไปเคยไปกับเพื่อน เขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้วเพราะว่าไปไม่ไหว
ครับ
แล้วก็พอป้าก็เปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ
ลองดูซิเพราะว่าป้าก็ซื้อยี่ห้ออื่นกินนะแต่มันไม่หายไง
ครับ ตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับ เข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วนอนนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอครับ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลยบวมข้างนี้ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย
อืม ครับ อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ ป้าก็ซื้อยามาทานนะนะแต่แล้วมันก็ไม่หายป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะ
ครับ ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูซิ
ครับ
แม่ก็ซื้อมากินแค่
ครับตอนนั้นตัดสินใจซื้อไปหนึ่งกล่องก่อน ลองทานดู
หาหนึ่งก่อนค่ะ
ว่าจะดีไหม
พอทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะเอ๊ะมันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้วเออเราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
ครับ รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ วันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะครับ
เออ
เพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองอาการเบาขึ้นเลย
สองซองเออเบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอกคนก็ถามว่า
ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลยคนเขาก็ถามว่าเอ้า ไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยชั่วแล้ว
ครับ
เอาเป็นเอากินอะไรเขาก็ถามงี้ไหมบอกก็กินน่ะยาเนี่ยป้าก็ไม่รู้สีกล่องสีเขียวๆเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้
ครับ ครับดีบูล
ว่าสั่งเขามากินเออเราก็ไม่รู้ไงจำไม่ได้
ครับ
เสร็จแล้ว ก็เลยบอกเขาเขาก็บอกเออ เดี๋ยวเขาจะลองกินป้าก็เลยแนะนำให้เงี้ย
อืมครับแสดงว่าคุณป้าสั่งไปหนึ่งกล่องแล้วเริ่มทานกล่องที่อ่าซองที่สอง
แล้วป้าก็ อืม
อาการเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นอ่ะเดินไปก็ปากซอยได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปไปได้เลยไปไปลงเดินสบายเลยเออเดินสบายเพื่อนก็ยังบอกอะไรวะ
นะครับ โอ้โหออกนอกบ้านอะไรได้สบายเลย
เขาว่าอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีกสองกล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับ
อ่า ฮ่าฮ่า
แล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
ทานต่อเนื่อง
นะครับ มั่นใจที่ที่สินค้าดีบูนนี่มันช่วยอาการต่างๆเหล่านั้นได้
ฮ่าฮ่า ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ไปถ้าเปิดไปผ่าเข่าก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหมเออเราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่า
ครับ ฮะ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ อ่าคุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่าแล้วก็ แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนำให้น้าชายน่ะ
ครับให้น้าชายอีก
ให้น้าชายอีกหรือน้าสาวก็จะสั่ง
ครับผม ครับคุณป้าครับมีความรู้สึกยังไงที่เรามีอาการหนักขนาดนั้นแล้วรู้สึกกินแล้วตรงนี้ดีขึ้นมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ไงก็พูดงั้นเออก็ใช่สิ
โอ้โหมันตายแล้วเกิดใหม่เลยต้องใช้คำพูดแบบนั้นเลยนะ
ใช่อะสิ
โอ้ผมขนลุกเลยนะครับเนี่ย
แล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปคนอื่นก็ เราไม่เชื่อใครแล้วเราก็เชื่อดีบูนเนี่ยตอนเนี้ยกินอ่ะ
ครับ ใช่เพราะเราทานเองเป็นเองทานเองแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะครับ
อืมเป็นเอง ใช่ แฟนยังบอกเออเก่งดีเนาะหายไวลูกมันก็ยังไม่เชื่อเลยบอกอ้าวจริงนะเนี่ย
อืม
ก็บอกกับลูกอยู่
ครับโอ้โหนะฮะ
เคยซื้อพวกอะไรนะเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
คุณป้าอายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้คุณป้า เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เคยอะไรที่เขาเขาว่าใส่น้ำแล้วเป็นไอ้นั่นอะที่มันเหม็นขาคอลลาเจนโอ้โหกินทุกยี่ห้อไม่หายเลยยิ่งเป็นหนัก
คอลลาเจนเหรอครับ <laughs> เหรอครับ
แพงด้วย
ครับ
สู้นี่ดีบูนไม่ได้จริงๆนี่ไม่ได้ว่าไม่ยอเรื่องจริงๆพูดเรื่องจริงอ่ะ
ครับอืมอ่านี่ครับคุณป้ายการันตียืนยันเลยนะ
อืมการันตีเลยบอกเลยเพื่อนทุกคนอ่ะใครดีบูนดีที่สุดจริงๆ
ครับ ครับ ครับคุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนำนิดนึงครับ
ก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ยเส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
อืมตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดเนี่ย
ตัวนี้เลย
กินไปเลยรับรองเนี่ย
นะครับอันนี้ชนิดผงนะครับ
รับรองหายไม่หายเอาเป็นประกันเลย ขนาดน้าชายยังชมเลยบอกโอ้ยแกหายเลยแกบอกโอ้ย
<laughs> ครับ
ไปไหนได้ไปร้องเพลงได้
คุณคุณป้าลุกลุกลุกยืนให้ผมดูนิดนึงนะครับนี่โอ้โหเดินได้สบายเลย
เนี่ยเดินได้สบายไหมเนี่ย ไม่ต้องแต่ก่อนนี้โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมาก
เออ ครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องต้องถือ
ได้
walker ตลอดไม่กล้าออกนอกบ้านแต่ตอนนี้ลุกเดินได้สบายเลย
ใช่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  ค่ะคนเขายังคิดว่าไอ้คนแถวนี้ก็เห็นเอ้าป้าหายแล้วเหรอบอกหายแล้ว
โอ้โห ครับแนะนำให้คนที่มีอาการทานได้เลยเนาะ
ค่ะทานได้เลยเชื่อเถอะ
ทานได้เลย ครับ
ไม่ต้องนั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลย
อ่า
ดีบูนนี่ดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
โอ้โห นี่สุดยอดเลย
ก่อนทานดีบูนเนี่ยพี่นามีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดเข่าปวดเข่าปวดเข่าเดินไม่ได้เลยต้องไปหาหมอ
ค่ะ
หมดเนาะผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิงเรานะพอเมนหมดนะ
ค่ะ
ไปหาคุณหมอคุณหมอก็เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ว่ากระดูกเสื่อมกระดูกเข่าเสื่อมแล้วก็วัดมวลกระดูกเนี่ย
ค่ะ
บางค่ามวลกระดูกบางมากหมอนัดวันผ่าตัดเลย
ค่ะ ค่ะ
หมอนัดคิวให้เลยวันผ่าตัดเลย
ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็คุณหมอก็จัดยามาให้นั่นแหละก็กินยาคุณหมออยู่ รอบสองไม่ไปแล้ว
ค่ะ
<laughs> พอกินยาคุณหมอได้ดีแล้วก็ไม่ไปแล้วแล้วแต่ทีนี้ก็มาปวดมาปวด
ค่ะ กระดับมาปวดอีกรอบนึง
กลับมาปวดมากปวดมากก็กินยา
ค่ะ
เนาะ
หลายอย่าง
หลายอย่าง
ค่ะ
ยานู่นนั่นนี่ใครแนะนำกินหมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ปวดมาก
ค่ะ
ปวดมากแล้วโมโหค่ะโมโหเลยปรึกษากับลูก
ค่ะ
ปรึกษาลูกแม่จะนี่แหละจะจะกินดีบูนนี่แหละเป็นไรเป็นกันว่างี้เนาะ
ค่ะ
เป็นไรเป็นกันปรึกษากับลูกมา
ค่ะ
ก็โทรสั่งเลย
ค่ะ
<laughs> โทรสั่งโทรสั่งเลยโทรสั่งดีบูนเนี่ย
ค่ะ
ซองแรกนะคะซองแรกก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกนะซองแรกอะ
ค่ะ
ซองสองก็นิดนึงแต่ซองสามนี่ชัดเจนนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่วาน
ซองสามนี่ลูกก็สบายลูกก็สบายไม่ต้อง
ค่ะ
ขาอะไรละ
ค่ะ เมื่อก่อนลุกนั่งได้ปกติไหมคะ
ลุกนั่งก็โอ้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 อ่ะอ่ะอ่ะช่วยช่วยช่วยกันช่วยกันช่วยกันเพราะตัวเองอ้วนเนาะตัวเองอ้วนด้วย
ค่ะ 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 แล้วแล้วตอนทานดีบูนรู้สึกว่าดีขึ้นกล่องที่สองแล้วแล้วอาการเป็นยังไงคะท่านั่งท่าเดิน
อ่า ถ้านั่งเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินสบายจนลืมอะค่ะลืมว่าตัวเองเคยปวดขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนข้างบ้านเอาเอาเอาไหนบอกปวดขาลืมลืมตัวเพราะมันไม่มีอาการอะไรแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาการก๊อบแก๊บมีไหมคะพี่วัน
ไม่มีค่ะก็แก๊บนี่ไม่มีเลยทำตามคุณหมอเนาะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นั่งยองๆได้ไหมคะพี่วันลองลองนั่งยองๆให้ให้คุณแอนดูอีกนิดนึงค่ะว่าทานดีบูนแล้วนั่งยองๆเป็นยังไง
นั่งยองๆได้ค่ะ
ค่ะ
นี่ เห็นไหม นี่เขานั่งสบาย
โอ้สุดยอด
นี่ นี่เห็นไหม นี่
ค่ะ
นั่งลุกสบาย นั่งลุกไม่โอยอะค่ะไม่ค่ะไม่
ค่ะไม่โอยไม่โอยเหมือนก่อนนะคะ
ค่ะไม่พูดคำว่าโอยแล้ว
ค่ะ ก็ตอนนี้พี่พี่วันทานไปกี่กล่องแล้วคะ
สามกล่องอะค่ะทานดีบุญไปสามกล่องค่ะ
สามกล่องเนาะ ค่ะ รู้สึกว่าประทับใจใช่ไหมคะ
ประทับใจมากไม่ทรมานนะคะ
ค่ะ อยากจะแนะนำคนที่กำลังศึกษาหรือคนที่มีความกลัวในการทานดีบูนอยากแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะ อย่ารอช้านะคะมันทรมานตัวเองค่ะ มันทรมานมันเจ็บมันปวดเนี่ยค่ะหาหาหาดีบูนให้ไวเลยค่ะ <laughs> ดีบูนช่วยได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่สุนีอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบแปด
หกสิบแปดเนาะก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพซาปัวส่งของ
ซาปัว อ๋อขายส่ง
ใครส่ง
นะครับก็โอ้โหแสดงว่าตอนนั้นร่างกายแข็งแรงมากๆสิครับเนาะต้องยกของยกอะไรนะครับ
แข็งแรงอะ แล้วก็ไปอุบัติเหตุมาสามปี
อ๋อแสแสดงว่าการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อเกิดจากอุบัติเหตุก่อน
นะ ค่ะ
อุบัติเหตุอะไรครับตอนนั้น
อุบัติเหตุรถชนกัน
รถชน
นะรถชนกันแล้วก็สะโพกหัก
สะโพกตรงนี้เหรอครับ
ฮะ
มัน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 แตกเลยใช่ไหมครับ
แตก
แล้วก็รักษาผ่าตัดไหมครับหรือว่ารักษาแบบไหนเอ่ย
ก็เขาใส่เขาบอกใส่ไฟเบอร์หลายตังค์
<laughs> หลายหลักแสนใช่ไหมครับ
ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปดโอ้โหนะอาการเริ่มดีขึ้นไหมครับหลังจากที่รักษาแล้ว
อ่าตั้งแต่กินยาเนี่ยแล้วก็ดีขึ้นหลังรักษาเนี่ยมันค่อยชั่วมันหายแล้วค่อยชั่วแล้ว
ครับ อ๋อคุณแม่ก่อนที่จะตัดตัดสินใจทานดีบูนเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลัง
ปวดหลัง ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
ปวดหลัง อ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขาแล้วก็เราก็ปวด
นะแต่มามากินยาเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็ขับออกทางปลายเท้าก็ดีขึ้น
ครับ ครับทำไมถึงตอนนั้นถึงคิดว่าตัดสินใจจะทานตัวสินค้าตัวดีบูนตัวนี้ครับ
เขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้ว
อ๋อ ครับ มีมีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้น
อ่า
นะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดู
อ่า
นะครับก็เลยลองทานไปหนึ่งกล่อง
ลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขา
แล้วร้อนออกไปขา
ไปขาไปเท้าอ่ะ
นะครับแล้วเวลาลุกเวลาจะเดินรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม
เบาขึ้นขามันไม่ขัดมันไม่ขัดนะ
มันเบาขึ้นมันดีขึ้นมันไม่ขัด อันนี้แค่แค่กล่องเดียว
กล่องเดียว
นะครับกล่องเดียวอาการของคุณแม่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
ฮะ
เยี่ยมคุณยายทองนะคะ มาถามว่าอาการก่อนทานดีบูนคุณยายมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดเข่าเข่าตึง มันลงแข้งลงขา เวลาเดินเดินยากมันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บขึ้นบันไดก็ยาก
ค่ะ
เวลาไปทำกับข้าวยืนนานก็ไม่ได้มันเข่าตึง งอขาก็ไม่ได้
ค่ะ หลังคุณยายทองทานดีบูนเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้างคะทานแบบไหนคะตอนนี้
ทานแบบผงค่ะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้น
การเดินดังก๊อบแก๊บมีบ้างไหมคะ
มันก็หายไปแล้วค่ะ เวลาทานสองกล่องมันก็หายไม่ดังแล้ว เวลาเดินขึ้นบันไดเดินทำกับข้าว
คุณยายทานแบบนี้ใช่ไหมคะหนึ่งกล่องของเราเนี่ยนะคะมีห้าซองค่ะให้คุณยายชงลองดูนะคะ ว่าเป็นยังไงชงดื่มกับน้ำอย่างนี้ทุกวันกินง่ายไหมคะคุณยายกินเป็นยังไงบ้างคะ
กินง่ายค่ะ
มีมีรสขมไหมคะมีรสชาติขมไหม
ไม่มีขม
อ่ากินเป็นยังไงคาวไหมคะ
ไม่คาวค่ะ
โอเคกินง่ายเนาะแบบนี้นะคะ
กินง่าย ทานง่ายค่ะ
ลองทานให้ดูเลยค่ะลูกค้าหลายคนนะคะถามเข้ามาว่าดีบูนรสชาติเป็นยังไงบอกเลยนะคะกลิ่นหอมอ่อนๆทานเลยค่ะไม่ขมไม่คาวนะคะไม่มีกลิ่นนะคะกลิ่นอ่อนๆทานง่ายทานเลยนะคะวันละหนึ่งซองนะคะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะอันนี้เข้ากล่องที่เท่าไหร่คะคุณยาย
ของที่สามค่ะ
แนะนำดีบูนไหมคะสำหรับคนที่ดูอยู่อยากให้ทานไหมคะ
ใครเป็นนี้ปวดเข่างอเข่ายาก อยากให้ทานจะได้หายเหมือนยายค่ะ
ค่ะ
เหมือนยายทอง
ขอบคุณคุณยายสุขภาพแข็งแรง หลังจากได้ชมประสบการณ์ผู้ใช้จริงแล้วลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะว่าทานดีบูนของเราเห็นผลชัดเจนตั้งแต่กล่องแรกและมั่นใจได้เลยนะคะดีบูนของเรามีอย.รับรองมียอดขายมากกว่าหนึ่งล้านกล่องการันตีด้วยยอดขายหนึ่งล้านกล่องนะคะบริษัทเปิดจัดจำหน่ายมามากกว่าสิบปีหากลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้หรือโทรเข้ามาปรึกษาอัมพรโดยตรงได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สาม เพื่อรับโปรโมชั่นนะคะแล้วโทรมานะคะยินดีให้คำปรึกษาค่ะ